เพจ Facebook เทคนิคช่าง YouTube เทคนิคช่าง www.technicsang.com สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเทคนิคช่างนะครับ แล้วก็สวัสดี สมาชิกนะครับที่ติดตามอยู่ในทุกช่องทางทุกท่านทุกคนนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การต่อใช้งานของ PLC ฝั่ง Input นะครับ common บวก common ลบ หรือว่าการต่อ Input แบบชนิด Sink กับ Source นะครับ มีวิธีการต่อยังไง แล้วก็จะมาอธิบายถึงว่าทำไมต้องต่อแบบ Sink ต่อแบบ Source หรือว่า common บวก common ลบนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตัวนี้ จะเป็น PLC นะครับ PLC ก็ย่อมาจาก Programmable Logic Controller นะครับ ถูกพัฒนามาใช้แทนเจ้าตัว Relay นะครับเพราะว่าในส่วนของ PLC ตัวนี้สามารถ เขียนโปรแกรมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีการประมวลผลบวกลบคูณหารนะครับ จากนั้นก็จะจ่าย output ออกมาให้เราไปใช้งานนะครับ ในส่วนของ PLC นะครับ ก็จะมีอยู่ output อยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ output แบบ หน้า contact relay ทั่วไปกับ output แบบ transistor นะครับ ต่างกันยังไง relay ก็คือหน้า contact นะครับ ในส่วนของ PLC ชนิดนี้นะครับ output ที่จะออกมาตรงนี้นะครับ มันจะรับ กระแสได้สูงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์ถึง 5 แอมป์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์พวกนี้จะไม่มีหน้า contact นะครับ แต่ว่ารับ โหลดได้น้อยนะครับ สูงสุดก็อยู่ประมาณ 200 มิลลิแอมป์ 300 มิลลิแอมป์นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานว่าเราต้องการเอาเพื่อควบคุม control อะไรนะครับ ตัวอย่างเช่นที่ผมเอามาโชว์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น output แบบ output หน้า contact relay นะครับ นี่มันก็จะเขียน ตรงนี้ว่า MR นะครับถ้าเป็นแบบ output แบบทรานซิสเตอร์นะครับ มันก็จะเขียนว่า MT นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ การควบคุม ให้ PLC ทำงานได้นั้นนะครับ PLC ก็เปรียบเสมือน อุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย พวก CPU ประมวลผลต่างๆนะครับ ในส่วนของ CPU มันจะทำงานได้นั้นนะครับ ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟเข้าไปจี้ ขานะครับ pin ของมันนะครับเพื่อให้รับรู้ว่าตอนนี้สถานะมีการจ่ายไฟ Input เข้ามาแล้วนะครับพอจ่ายเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ CPU ก็จะประมวลผลตามที่เราเขียนโปรแกรมป้อนเข้าไป จากนั้นก็จะสั่ง Output ตามคำสั่งที่เราเขียนไว้ในโปรแกรมนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในการต่อใช้งาน PLC ฝั่ง Input นะครับ common บวก common ลบ มันมีที่มาที่ไป แบบไหนนะครับเบื้องต้นก็จะมาดูที่ตัวฝั่ง PLC ก่อนนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ย ฝั่ง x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  เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าฝั่ง Input นะครับในส่วน ฝั่ง Output ก็จะเป็นฝั่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น Y นะครับไอ้ตัวเนี้ย หลักการทำงานของมันเนี่ยคล้ายๆกับ PLC ของยี่ห้อ Mitsubishi เลยนะครับ แล้วก็ในการเขียน ladder นะครับป้อนโปรแกรมเข้าไปก็ลักษณะการเขียนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในส่วนของ PLC นะครับ มันก็จะมีภาคจ่ายไฟ เลี้ยงนะครับ มันมีอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือไฟเลี้ยง DC 24 โวลต์นะครับกับ ไฟเลี้ยง AC ก็ LN นะครับ line neutral ธรรมดาทั่วไป ตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับจ่าย LN เข้ามา แล้วก็จะนำ line กับ neutral นะครับจ่ายป้อนเข้ามานะครับ ก็มี ground ก็ต่อ ground ด้วยนะครับ จากนั้น ในส่วนของข้างในนะครับ มันก็ จะมี power supply แล้วก็ switching ในตัวนะครับเนี่ยมันก็จะพอเราจ่ายไฟเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีนะครับไฟ 24 โวลต์ออกมาที่ตัวมันนะครับ ตรงนี้ 24 V บวกครับกับ COM ก็คือไฟบวก 24 กับไฟลบ 24 นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับ เขาจะไม่นิยมการนำไฟตัวนี้ไปใช้งาน เพราะว่ากำลังวัตต์นะครับมันน้อยนะครับ ดังนั้นแล้วเขาจะใช้ เจ้าตัว switching นะครับหรือว่า power supply อีก 1 ตัวนะครับ ที่มีกำลังวัตต์นะครับ5 แอมป์ 10 แอมป์แล้วแต่ การใช้งานของเราเนี่ยนะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการ control ให้ตัว PLC ตรงนี้มันทำงาน แล้วก็ control อุปกรณ์หลอด lamp ต่างๆ ให้มันทำงานนะครับ ในส่วนการต่อขา common บวก common ลบนะครับเขาก็จะต่อที่ขา SS ตรงนี้นะครับ SS ตรงนี้นะครับมันย่อมันมีคำย่อมาจาก sink กับ source นะครับ ก็คือการต่อ common บวกกับ common ลบเข้าไปนะครับทำไมมันถึงต้องต่อ common บวก common ลบเข้าไป มาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแผง PLC ชนิดหนึ่งนะครับไว้ สำหรับการเรียนรู้แล้วก็ทดลองนะครับ ก็จะมีฝั่ง Input เนี่ยฝั่งนี้นะครับเป็น X นะครับ ฝั่ง Output ก็จะเป็น Y อันนี้ก็จะเป็น Relay นะครับ ข้างในตัวนี้ก็จะมีเช่นกันนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกชิปประมวลผลนะครับ หรือว่า CPU ประมวลผลนะครับ เราก็จะทำการเขียนโปรแกรมเข้าไปเนี่ยไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้ในการสื่อสารของมันก็คือว่า มันต้องจ่ายไฟนะครับ เข้าที่ขาพวกชิปต่างๆ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ ชิปตรงนี้รู้ว่านะครับมีการสั่งการทำงาน Input เข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะจ่ายไฟเข้าไปได้ยังไงนะครับ ก็ มันจะมีตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า เดี๋ยวดูชีตนิดนึงนะครับ Opto Coupler นะครับ Opto Coupler Opto Coupler ในที่นี้มันคืออะไรนะครับ เนี่ยครับลักษณะของ Opto Coupler ข้างในนะครับก็ เนี่ยในข้างในตัวเนี้ย มันก็คือตัวนี้นะครับ มันจะประกอบไปด้วยข้างในมันก็จะมี LED นะครับ แล้วก็อีกฝั่ง อีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ เมื่อเราทำการจ่ายไฟบวกไฟลบเข้าไปนะครับ ที่ LED นะครับขาไฟบวกก็จะเป็นขา แอนโนดนะครับ ส่วนไฟลบก็จะเป็นขา คาโทด จ่ายไฟบวกไฟลบไป LED เปล่งแสงนะครับ LED ก็จะทำการเปล่งแสงให้เจ้าตัวโฟโต้ทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ ปล่อย กระแสให้วงจรมันไหลนะครับ ในการที่จะทำให้ชิป มันรู้ได้ว่ามีไฟจ่ายเข้ามานะครับ ก็อาศัยหลักการเนี่ยครับของโฟโต้ทรานซิสเตอร์ทำงานนะครับง่ายๆเลยครับ สมมติว่าผมทำการจ่ายไฟ input เข้ามานะครับ ที่ขา x ใด x 1ก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าผมจ่ายมาที่ขา x 0ครับ จ่ายไฟบวกมาที่ขา x 0 LED on นะครับ LED ก็จะเปล่งแสงให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์จ่ายกระแสปล่อยให้ชิป ของ CPU ประมวลผลนะครับ จากนั้นเมื่อมีการรับสัญญาณ Input เข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ CPU ก็ประมวลผลตามโปรแกรมที่เราเขียนเข้าไว้นะครับ จากนั้นก็จะสั่ง Output ให้รีเลย์ตามที่เราเขียนโปรแกรมทำงานนั่นเองนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ ในส่วนของ ตำแหน่ง SS นะครับ ก็คือเป็นการจ่าย ไฟบวกหรือว่าไฟลบเข้าที่ขา common ของเจ้าตัว เนี่ยครับ LED ตัวนี้นะครับของ Opto Coupler นะครับ แต่ว่าในส่วนของPLC ตัวนี้ที่สามารถต่อไฟบวกไฟลบ มันได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของเนี่ยนะครับมาดูของจริงเลยCopper Transistor เอ้ย Copper เอ้ย Opto Coupler ของมันเนี่ยนะครับ จะมี LED อยู่ 2 ตัวด้วยกัน จะมี LED อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับLED ก็ ถ้าเราจ่ายไฟบวกไฟลบนะครับ ผิดขั้วของมัน มันก็จะไม่ทำงาน ทีนี้ มาดูกันนะครับ มาดูกันต่อ นี่ก็จะเป็นData Sheet นะครับของ Mitsubishi นะครับในการต่อไฟ เลี้ยงเข้า PLC นะครับในตำแหน่งช่อง SS ตรงนี้แหละครับเนี่ยช่อง SS ว่าเราจะต่อ common บวกหรือว่า common ลบนะครับ หรือว่าภาษาทางการนะครับเขาเรียกว่าเนี่ยครับSink input นะครับ Sink input จะต่อไฟลบเข้าที่ขา common นะครับ ส่วน Source input จะต่อไฟบวกเข้าที่ขา common นะครับ อ่ะเรามาดูวงจรแล้วก็ลองไปไล่วงจร ดูตามๆกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Sink input นะครับ เราจะต่อไฟบวกเข้าที่ขา common นะครับ ในส่วนข้างนอกนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นฝั่ง output ที่เราทำการต่ออุปกรณ์เข้าไปนะครับ ในส่วนของเนี่ยที่กรอบสี่เหลี่ยมที่มันตีตรงนี้นะครับ ก็คือฝั่ง input ของเจ้าตัว PLC นะครับ แน่นอนนะครับ PLC ตัวนี้นะครับอาจจะเป็น PLC ชนิดไฟเลี้ยงเป็น ไฟ 220 โวลต์นะครับ เราก็จะทำการจ่ายลายจาก neutral เข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ผมจ่ายลายจาก neutral เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไฟเลี้ยงเข้าที่ PLC นะครับ ในส่วนของ PLC ชนิดนี้นะครับ ข้างในมันก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น power supply นะครับ เนี่ยจะเป็น power supply นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราต่อไฟที่ terminal นะครับ ไฟก็จะจ่ายที่ power supply power supply ตัวนี้นะครับแปลง ไฟจาก AC เป็น DC เป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็จะมารอที่ ที่ terminal นะครับตำแหน่งด้านล่าง เนี่ย บวก 24 กับ com นะครับ ทำไมตารางมันไม่ตรง เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นใน Data Sheet ตัวเนี้ยจะเป็นของ Mitsubishi นะครับ แต่ว่า PLC ที่ผมมาโชว์ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็อันเดียวกันนะครับ ในส่วนของSink input นะครับ ต่อไฟลบเข้าที่ขา common เพื่อนๆมาดูนะครับสมมติว่าตรงนี้นะครับเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับไฟบวก 24 โวลต์กับไฟลบนะครับ 0 โวลต์นะครับ เขาจะต่อ common ลบ ลบ common อ๋อ อธิบายผิด เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ก็คือว่าสมมุติว่า Sink input ตรงนี้นะครับ เขาจะต่อไฟบวกเข้าที่ขา SS นะครับจากนั้นไฟบวกตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่ง เข้าไปนะครับ ภายใน เจ้าตัว Opto Coupler นะครับ นี่นะครับ ไฟบวกวิ่งเข้ามาแล้วปึ๊บ ผ่านขา SS เข้ามาแล้วนะครับ ไหลมาตรงนี้ ทีนี้ ตรงนี้มันมี LED อยู่ 2 ตัวนะครับ เรามาดูของวงจร LED กันนะครับ LED นะครับถ้าเราจ่ายไฟบวกไปเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะต้องเข้าที่ขา A node นะครับ N node เนี่ย มันต้องไหลมาฝั่งนี้ เพื่อนลองไปไล่ดูนะครับ ว่ามันจะไล่จะไหลเข้าไปทางไหนนะครับ เนี่ยมันจะไหลเข้ามาทางนี้ มันจะไหลเข้ามาที่ตัว LED ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ จากนั้นนะครับ มันจะรอไฟลบนะครับ ที่ตำแหน่งขา X นะครับ ขา X หรือว่าขา Input ของเจ้าตัว PLC หมายความว่ายังไงนะครับ สมมุติว่าเราจ่าย ไฟบวกเข้าที่ขา SS นะครับ ฝั่ง X ทั้งหมดของ PLC นะครับ ของฝั่ง Input ทั้งหมดตัวนี้ มันจะต้องรอไฟลบนะครับ มันจะต้องรอไฟลบเข้ามา เพื่อจะให้ LED ตรงนี้มันทำงานใช่ไหมครับทีนี้ มาดูไฟลบกันนะครับ ไฟลบเนี่ย มันก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็ เปรียบเสมือน สวิตช์ input เข้ามานะครับ เป็นหน้า contact ปกติเนี่ยจะเป็น NO นะเพราะว่ามันยังไม่ทำงานนะครับ อาจจะเป็น มาจาก หน้า contact switch นะครับ limit switch เซนเซอร์นะครับ ที่ชนิดที่ให้ไฟลบเข้ามานะครับ ประมาณนี้ สมมุติว่าสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันเปลี่ยนสภาวะจากหน้า contact NO เป็น NC ก็คือการกดสวิตช์ทำงานนะครับ ไฟลบก็จะวิ่งผ่านขา X แล้วก็จะไหลมาปึ๊บปึ๊บมาครบวงจรที่ LED ตัวนี้ LED ตัวนี้ก็จะเปล่งแสงนะครับทำให้โฟโต้ทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ จ่ายกระแสไหลให้เจ้าตัว CPU นะครับของ PLC สั่งการทำงานนั่นเองแล้ว LED ตัวหนึ่งมันไม่ทำงานเหรอนะครับทีนี้มาไล่ดูไฟลบใหม่นะครับ ไฟลบวิ่งมาตรงนี้เข้าที่ขา SS นะครับ แล้วก็มาไหลเข้าที่ขา A node นะครับ ขา A node ของเจ้าตัว LED ขา A node นะครับ ก็คือมันจะยอมให้ไฟบวกไหลได้อย่างเดียว แต่เพื่อนๆมาดูที่ LED อีกตัวหนึ่งนะครับ LED ตัวนี้ LED ตัวเนี้ยเนี่ยครับ ทิศทางมันตรงกันข้ามกับ LED ตัวนี้ ซึ่งไฟบวกมันจะเข้าที่ขาตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาตรงเนี้ยมันรับไฟลบอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ ขาแคโทดตรงนี้นะครับ มันจะรับไฟลบอย่างเดียว เราจ่ายไฟบวกไป ไฟบวกมันไหลไปเข้าไปไม่ได้ มันเลยไม่ทำงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการต่อ Input นะครับ แบบ Sink input Sink input ก็คือเราจะทำการเอาไฟบวก 24 โวลต์นะครับ เข้าที่ขา SS นะครับจากนั้นไฟลบเราก็จะเอาไปเข้ารอไว้ที่หน้า contact สวิตช์ต่างๆนะครับ เพื่อจะรอให้สวิตช์สั่งการทำงาน แล้วก็จ่ายไฟเข้าที่ขา X ไฟบวกไฟลบไหลเข้าเจ้าตัว LED LED เปล่งแสงให้เจ้าตัว photo transistor photo transistor ก็จะปล่อยกระแสไหลให้เจ้าตัวชิป CPU ของ PLC สั่งการทำงานนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ก็คือ Sink input ต่อไปนะครับ Source เนี่ย Source input มาดู Source input มันต่างกันยังไงกับ Sink input เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะต่อลายต่อ neutral เข้าที่ขาของตัว PLC นะครับลาย neutral นี้ก็จะต่อให้เจ้าตัว power supply นะครับของเจ้าตัว PLC ที่มันเป็นpower built-in นะครับ แล้วก็จะมารอที่ฝั่งบวก 24 กับ 0 24 ไว้ที่ terminal นะครับ มาดูความแตกต่างกันของเจ้าตัว source input จะเห็นได้ว่าเขาจะทำการเอาไฟเนี่ยครับ ไฟลบ0โวลต์เข้าที่ขา SS นะครับ ไฟลบ0โวลต์เข้าที่ขา SS จากนั้นไฟลบ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆปึ๊บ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  ไฟลบจะไหลเข้าที่ LED ตัวไหนนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับตัวนี้เป็นตัวที่2ไฟลบมันจะไหลเข้าที่ขา LED ของขา แคโทดเท่านั้นนะครับเนี่ยก็คือ จากรูปเนี่ยครับไฟลบเนี่ยมันจะไหลเข้าที่ขาเนี่ย ของ LED ฝั่งนี้เท่านั้นแคโทดนะครับแสดงว่า ขาลบเนี่ยไฟลบที่เราจ่ายเข้ามาที่ตำแหน่ง SS เนี่ยมันจะไหลเข้าที่ LED ตรงนี้ ตัวที่1นะครับจากนั้น LED ตัวนี้จะเปล่งแสงได้นั้นก็ต่อเมื่อเราทำการจ่ายไฟบวกเข้ามาใช่ไหมครับจากนั้นเขาจะเอาไฟบวกตัวนี้นี่ ไปรองไว้ที่หน้า contact switch เมื่อเราทำการกดสวิตช์ on เข้ามานะครับไฟบวกก็จะวิ่งเข้ามาปึ๊บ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 นี่ มาครบวงจรที่ LED ตัวที่1นะครับตรงนี้ ทำไมไฟบวก ไม่ไหลเข้าที่ตัว LED ตัวที่2เพราะว่า ไฟบวกนั้นจะไหลเข้าตัว LED ได้นั้นก็ต้องเป็นขาบวกนะครับที่ตำแหน่ง LED anode นี่นะครับนี่คือที่มาที่ไป ของPLC นะครับที่สามารถต่อไฟบวกต่อไฟลบนะครับหรือว่าต่อ Input แบบ Sink แบบ Source นะครับที่มาที่ไปก็จะประมาณนี้ นะครับ พอเรารู้เข้าใจเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง ต่อทดสอบ ของจริงกันนะครับซึ่งผมได้ทำการเตรียมอุปกรณ์ไว้สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ทีนี้มาต่อแค่เราจะดูinput เฉยๆนะครับว่าสถานะการต่อ common บวก common ลบนะครับหรือว่าการต่อแบบ Sink input Source input เนี่ย มันจะทำงานยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเป็นคลิปอีกตอนหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม